กลุ่มใหญ่เขาก็เดินทางมาส่งพวกเราถึงเป้าหมายที่ นครปฐมเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง คลิปนี้ก็ขอขอบคุณ ทีม ต้องขอบคุณคุณทอมรางน้ำด้วยครับที่อุตส่าห์มากระจายข่าวให้เราพี่ทอมครับทักทายกล้องหน่อยครับ เย่โยโย่แล้วก็ขอบคุณพี่ชายใจดี ถ้าไม่มีคนนี้เราก็คงไป ท่าทางจะลำบากครับ The best the best the best you the best เดี๋ยวคราวหน้าถ้ามีโอกาสอีกเราคงจะได้ร่วมทริปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราต่อไปก็คง
สัมภาษณ์น้องเราดิ
สัมภาษณ์หน่อยไหม ขอ ถามว่ารู้สึกหน่อยครับว่ากับทริปนี้เป็นไงบ้างครับทริปนี้รู้สึกยังไงครับ
รู้สึกดีมาก เป็นความภูมิใจครับในชีวิตของ
ได้แซดไหมครับได้แซดหมดกอกยังไม่ได้แซด
ไม่ได้แต่
ท่านบอลท่านมา ท่าน
จะเอาความรู้สึกตอนไหนเอาความรู้สึกเมื่อกี้เปล่า
มา ใช่เปิดเผยมาซะน้ำมันจะหมดก๊อกอ่ะเมื่อกี้น้ำมันจะหมดก๊อก
ไม่เครียดน้ำมันหมดก็ไม่เครียด เมื่อกี้เครียดกว่าครับลงจากรถมา
ผมบ้างดิ
ก็จับไม่ทัน
อูมามิรส นัวรสนัวแซ่บ ขอบคุณมากครับ